หนึ่ง
Two Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pacharaphat Termtemsub ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ Two Sphere Leadership Club วันนี้จะขออนุญาต live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำเครื่องดื่มใหม่ Coconut Series ให้เห็นภาพ รอบ live demo ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ Two Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียเมย์ยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสเฟียเมย์มีข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องดื่มชนิดใหม่ค่ะ ที่ทาง True Coffee ได้เปิดตัวมาไม่นานนี้ค่ะ มาภายใต้คอนเซปต์ว่า Coconut Series ซึ่งใช้มะพร้าวนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ ในการรังสรรค์เมนูต่างๆ อยากจะแนะนำคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายให้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น เรามารับชมกันเลยนะคะ Coconut Series ค่ะ คอนเซปต์คือดื่มความสดชื่นจนต้องร้องมาว้าวค่ะ อย่างที่สเปนไม่ได้แจ้งไปนะคะ ว่าทางเราค่ะได้รังสรรค์และ create นะคะ เครื่องดื่มใหม่ๆที่ทำมาจากมะพร้าวค่ะ มีความผสมผสานกันอย่างลงตัวมาด้วยกัน 3 เมนูและ 1 ขนมหวาน เรามารู้จักกันเชิงลึกกันเลยนะคะ เมนูแรกค่ะคือ Ice Coconut Dalgona Coffee ค่ะ เป็นขนมดาโกน่านะคะที่ขึ้นชื่อจากซีรีส์เกาหลีที่มีความฮิตมากๆในเกาหลีใต้ค่ะ และเรานะคะมาผสมผสานอย่างลงตัวกับเมล็ดกาแฟหอมหอมหวนค่ะ และยังมีความละมุนนะคะ เวลาทานด้วยกันค่ะจะได้ texture ที่ต่างกันออกไป และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราใช้น้ำตาลโตนดจากจังหวัดเพชรบุรีเป็นของขึ้นชื่อประเทศของเรากันเลยค่ะ เมนูถัดมาค่ะคือ Ice Double Coconut ค่ะ Ice Double Coconut นะคะมีความหอมหวานจากนมมะพร้าวค่ะ ที่ตีให้เกิดฟองกับน้ำตาลโตนด และยังทำให้ texture นะคะมีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้น เพราะว่าใช้นมมะพร้าวน้ำตาลโตนดและใช้ความสดชื่นจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้100%กันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะคุณหนูๆสามารถทานได้นะคะเพราะไม่มีกาแฟค่ะ เมนูถัดมาค่ะหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะเป็นคนที่หลงรักการดื่มกาแฟนะคะ เมนูนี้สเฟย์ไม่ต้องแนะนำเลยค่ะ คือ Ice Coconut Shaken Latte ค่ะ เป็นน้ำมะพร้าวหอมเข้มข้น 100%นะคะ และด้านบนค่ะ on top ด้วยค่ะด้วยกาแฟ True Roast จาก True Coffee ของเราค่ะ ยิ่งทานด้วยกันนะคะ จะได้ทั้ง texture การยกดื่มแบบ layer หรือว่าจะคนผสมผสานให้เข้ากันอย่างลงตัวก็สามารถทำได้ค่ะ และเมนูสุดท้ายค่ะ เมนูขนมค่ะ คือ Summer Coconut Cake ค่ะ เป็นเนื้อเค้กนะคะ sponge 2 layer ค่ะ ที่มีความผสมผสานกันระหว่างเนื้อมะพร้าวและครีมมะพร้าวค่ะ ด้านบนนะคะยัง on top นะคะ ด้วยมะพร้าวโรยนะคะ ด้านบนให้ความหอมหวานละมุนกำลังดีค่ะ เมนูนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าขายดีมากๆสเฟเมลองแล้วอร่อยสุดๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเมนูทั้ง 4 รายการที่สเฟเมแนะนำไป หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่สเฟียเมหรือสเฟียท่านอื่นได้ที่ True Sphere ทุกๆ สาขา รวมถึง True Sphere Leadership Club แห่งนี้ค่ะ อย่าลืมเชิญคุณที่คนรักและคนในครอบครัวไปลองลิ้มลองเมนูดีๆนี้นะคะ ทาง True Sphere และ True Coffee ค่ะ มีขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ค่ะ วันนี้สเฟียเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ